สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ 11 เมษายน 2566 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเราตอนนี้ก็ยังเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วเนาะ22 แท่งนะฮะก็อยู่สักประมาณ 22,000 กว่าจุดเท่านั้นนะฮะ 12,000 13,000 นะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าขออยากจะลงได้อีกสักนิดนึงโดยเปอร์เซ็นต์การลงมันจะมีอยู่ในระดับหนึ่งแต่การลงครั้งนี้เป็นการพักตัวของฝั่งขาขึ้นนะฮะผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งโดจิไปนะครับเป็นแท่งที่ต่ำกว่านะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะฮะยังบอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นมันจะมีกึ่งกึ่งหนึ่งนะฮะก็เป็นการย่อตัวอย่างน้อยนะฮะ หากเขามีการเบรกแรงนะครับเขาก็จะย่อจบรอบสัญญาณเท่านั้นนะครับก็คือการพักตัวของฝั่งขาขึ้นนั่นเองยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะแต่ตอนนี้ก็เหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อแล้วนะกำลังขึ้นก็จะเริ่มแผ่วๆลงนิดนึงนะก็เป็นการพักตัวของฝั่งขาขึ้นเช่นกันนะครับเพราะว่าฝั่งขาขึ้นชุดนี้นะฮะตามระบบก็เดินทางมาเยอะแล้วนะครับ 20,000 กว่าจุดนะฮะเป็นการพักตัวที่เป็นเรื่องปกตินะฮะ ส่วน ทำไมกราฟยังคงทรงๆอยู่บริเวณนี้ก็เพราะว่าตลาดนั้นนะครับยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า demand effective นะครับเพราะว่าเลยแนว resistance ขึ้นไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็คือแนวเส้นจิตวิทยาหลักของเรานั่นเองนะฮะยังวนๆเวียนอยู่ในระดับราคาที่ 2,000 นะฮะบวกลบก็ประมาณ10เหรียญนะฮะก็ใครเรียนไปแล้วนะครับเรื่องการเคลื่อนที่ของกราฟนะนี่เป็นบทที่2นะครับ ทีนี้นะฮะเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนหรือว่าเป็นการพักตัวของฝั่งขาขึ้นนะฮะยังไม่ค่อยจะ confirm ว่าอยากจะลงสักเท่าไหร่นะฮะหรือว่าเป็นการพักตัวนะครับมันก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่การเคลื่อนที่เนี่ยฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้เท่านั้นนะครับเราก็วิเคราะห์ไปตั้งนานแล้วว่าเขามีการพักตัวหรือว่าเบรกแรงหากมีการเบรกแรงนะครับเขาก็จะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้ก็เหมือนตามที่ week ที่ผ่านมานะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเล็กๆเท่านั้นแล้วก็นะฮะ เราจะมองเป็นรอบสัญญาณนี้เป็น demand zone ซะมากกว่านะครับไม่ใช่เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะเมื่อวานเราก็วิเคราะห์ไปตรงนี้นะครับบอกว่าเขายังคงเป็นรอบเล็กๆเท่านั้นนะครับอย่างน้อยเส้นแนวจิตวิทยาหลักของเราจะต้องลงมาทดสอบหรือว่าอยู่ในกรอบนะฮะเราสันนิษฐานว่าเป็นกรอบเส้นสีเหลืองด้วยซ้ำแต่บังเอิญลงมาไม่ถึงนะฮะยังถึงแค่กรอบเส้นสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีกึ่งๆหนึ่งนะฮะก็ยังไม่เคลื่อนที่ไปไหนไกลสักเท่าไหร่เพราะอย่างน้อยเขาจะต้องกลับขึ้นไปจบรอบสัญญาณฝั่งขาลงเบรกชุดนี้ก่อนนะครับแล้วก็สร้างตอนนี้ก็มองเป็น demand zone นะครับอยู่ในราคาอยู่ในกรอบสักประมาณ 4,000 จุดนะครับจากราคาปัจจุบันนะฮะหากเดินทางขึ้นไปก็สักประมาณ 4,000 จุดก็จะเป็น TP zone นะครับแต่จากราคาปัจจุบันนะฮะหลุดเส้นแนว support เดิมลงมานะฮะก็อีกสักประมาณ 3,000 หรือว่า 4,000 จุดแล้วกันนะฮะก็กรอบการลงทุนก็อยู่ที่สักประมาณ 8,000 จุดนะครับใน time frame 4 ชั่วโมงหรือว่า time frame week นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับอันนี้เป็นค่อนข้างจะกรอบกับสูงนะครับดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟตั้งแต่ week ที่แล้วนะครับยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับก็อยู่ที่สักประมาณ1จุดนะ sideway ในกรอบการเคลื่อนที่เป็น week ที่ 3 แล้วนะครับกำลังเข้าสู่ week ที่ 4 เลยทีเดียวนะครับยังเดินทางไปไหนได้ไม่ไกลเลยแต่อย่างน้อยนะฮะเขาอยู่เหนือเส้นแนวจิตวิทยาของเราเราก็จะพอสันนิษฐานได้ว่านะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็น pattern นี้เป็น sideway up นะครับเป็น sideway up นะฮะใครเรียนไปแล้วนั้นจำได้นะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงขึ้นมาหน่อยอีกแล้วนะครับเช้านี้นะฮะแรงขายนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะคงที่นะฮะแล้วก็น่าจะมีการลดลงด้วยนะครับส่วนแรงซื้อนั้นนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราจะเห็นได้ว่านะฮะลักษณะแท่งเขียวๆโดจิเล็กๆพวกนี้นะครับไม่ได้เกิดจากแรงซื้อที่แท้จริงนะฮะมันเกิดจากการลดลงของแรงขายตั้งแต่ week ที่แล้วนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการบริหารพอร์ตหรือว่าเป็น SL cost ต่างๆนะครับใครเรียนไปแล้วนะครับก็น่าจะพอจำได้นะครับเรื่องของ นะฮะการเข้าออเดอร์นะขั้นตอนการเข้าออเดอร์ตอนนี้นะฮะอยู่ในขั้นตอนที่3นะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้ว่านักลงทุนกำลังเข้าสู่การจัดการบริหารพอร์ตในสัญญาณ week ที่แล้วนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงที่เกิดจาก action market เมื่อวานดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟโดยรวมยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway up ในระยะใกล้นะครับอาจจะขึ้นมา จบรอบสัญญาณแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อเรายังมองเป็น demand zone นะครับนะฮะทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับทำให้เกิดตอนนี้นะฮะมีโอกาสเนาะที่จะเกิดรอบสัญญาณใหม่นะครับกำลังจะ confirm แท่งนี้ต่อนะครับแล้วก็เป็นรอบสัญญาณเทรนด้วยนะครับใครมีไม้นี้ก็ค่อนข้างจะสวยงามเลยที นะครับตอนนี้นะฮะเมื่อวานนะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าเขาขอย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดแต่นะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนั้นนะครับเขายังอยู่ในโซนที่เรียกว่าสุญญากาศนั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับถึงเขาจะขึ้นมาเขาก็จะเป็นแค่การจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นผลปรากฏว่าก็ยังคงอยู่ในกรอบยังไม่ไปไกลยังเป็นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็น pattern ที่ไม่แข็งแรงนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะฮะเมื่อ week ที่แล้วเท่านั้นนะครับตอนนี้ก็กำลังหดตัวกลับนะฮะนั่นก็หมายความว่า ฝั่งขาลงชุดนี้นะฮะเกิดเรื่องของ supply effective แล้วนะครับก็น่าจะมีโอกาสที่จะเดินทางต่ออยู่แล้วฮะ effect แรงนะครับก็ทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟโดยรวมณปัจจุบันนะครับยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับสำหรับการวางแผนเนาะการวางแผนนะครับในการเทรดใน week นี้นะครับนะฮะอันนี้เป็นสัญญาณ week นะฮะ เป็นการเคลื่อนที่เนาะเป็น1ชั่วโมงนะครับแล้วก็เราจะเทรดใน time week นะฮะแบบนี้นะฮะก็มี 4,000 จุดเนาะก็อยู่สักประมาณ 4,000 จุดนะครับส่วน Money Management นะครับยังคงอยู่ในกรอบเดิมนะครับเอาเต็มที่นะให้สักประมาณ 8,000 จุดนะฮะใครเรียนวันนี้นะครับก็ดูซี่สักประมาณ 40% กว่าๆนะครับสำหรับความเสี่ยงตามลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็นกรอบ sideway แบบนี้นะครับความเสี่ยงค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งนะฮะส่วนเช้านี้นะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงอยู่นะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับในระยะใกล้นะครับมีโอกาสที่จะเดินทางเป็นรอบสัญญาณเทรนนะครับเทรนใหม่กำลังจะเกิดแล้วแต่อย่าลืมนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟโดยรวมนะครับเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway up นะครับ sideway up นะครับยังขาลงยังไม่แข็งแรงนะครับใจเย็นๆนะฮะใครที่จะรอขาลงนะยังไม่แข็งแรงนะครับยังคงจบสัญญาณขาลงที่ไม่แข็งแรงชุดนี้ก่อนนะครับแล้วรอเขาเดินทางสักนิดนึงนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินในวันนี้นะครับตัวเลขเศรษฐกิจนะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่1นะฮะก็ยังส่งเสริมทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงนะฮะ2วันนี้เนาะก็คือวันอังคารกับวันพรุ่งนี้นะฮะ ตลาดยังคงคาดการณ์ว่านะครับนะฮะค่าเงินดอลลาร์มีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงก็จะส่งผลทำให้ราคาทองคำนั้นมีโอกาสจะกระเตื้องขึ้นแต่การกระเตื้องขึ้นครั้งนี้นะครับเป็นการกระเตื้องขึ้นที่ตัวเลขเศรษฐกิจไม่แตกต่างจากตัวเลขเดิมดังนั้นนะครับจุดทดสอบน่าจะเคยขึ้นไปทดสอบแนว resistance หลายจุดเลยทีเดียวนะครับ3จุดนะฮะใครเรียนนะฮะเลือกไปแล้วนะฮะ resistance and support นะครับจากแนวจิตวิทยาเดิมนะครับก็อยู่ที่สักประมาณราคา 2,000 นะครับแล้วก็แนวต่อไปก็คือ 2,015 แล้วก็แนว test high สุดก็ 2,030 นะฮะก็อยู่ที่สักประมาณ 15 เหรียญนะครับนะฮะจากแนว resistance ที่จะเกิดขึ้นดังนั้นนะครับกว่าจะผ่านแนว resistance นี้ได้นะครับบริหารพอร์ตกันดีๆนะครับจะต้องมีปัจจัยกระทบค่าเงินหรือที่เรียกว่า action market ที่เป็น real time ส่งเสริมนะครับน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้มะรืนแล้วก็วันศุกร์นะครับ action นี้อาจจะทะลุแนว resistance ขึ้นไปทั้ง 3 แนวเลยทีเดียวนะครับใจเย็นๆนะฮะไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะฮะสุดท้ายนะครับอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ